นี่นะคะมาวัด ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
ถ่ายยังไงอะคะ
ถ่าย
ทำยังไง
ถ่ายวิ อ๋อ อ่ะ อ่านกล้องค่ะกล้อง
นี่นะ
วิดีโอ อ่ะถ่ายเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะ
อ๋อ
สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายพี่ๆเพื่อนๆดูนะคะ สวยงามค่ะ เหมือนในสวรรค์เลยค่ะ เป็นถ้ำ
ทำไมต้องเห็นแต่รูปหนูไม่เห็นรูปเพิ่นเฮ็ดจังได
ฮะ
ทำยังไง
อ๋อ ต้องเอากล้องกลับไปอีกด้านหนึ่ง เอากล้อง
ไม่ใช่
ให้ มัน มัน มันจะกลับไปอีกหน้าหนึ่งอะคือ
อืม
ที่ว่าเราถ่ายหน้าเราจะอีกอีกถ่ายไปทางนู้นน่ะ นี่นะคะ สวยงาม ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ ได้ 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 ได้มาครั้งแรกค่ะ ค่ะ เป็นถ้ำพระนิมิต เรืองรองนะคะ สวยงามค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ ค่ะ สวยๆ พูดแล้วขนลุกเลยนะคะเนี่ย ไก่ก็ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ขออนุญาตถ่ายนะคะ อันนี้สวยงามค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ้ำนี้ ค่ะ สวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ พี่ๆว่าสวยไหมคะ สาธุสาธุบุญด้วยกันนะคะ ค่ะ องค์พระแม่กวนอิมนะคะ ค่ะ พระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ
สวยงามทุกจุดเป็นธรรมชาติ
ค่ะ สวยงามเป็นทุกจุดเลยค่ะ
เป็นบุญบารมี
เป็นบุญบารมีที่ได้เห็นได้ชมได้เข้ามาวัดนี้นะคะ
วันนี้วันดี
วันนี้วันดีค่ะ
มาสาธุบุญด้วย
วันวันพระ วันพระใหญ่ค่ะ สวยงามนะคะ ทำสวยงาม อู้สวยยังมีข้างในด้วยเลยนะ มีข้างในด้วย สวยงามค่ะ
สุดแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วแล้วที่เขาให้เอากระเป๋าอะไรอยู่ตรงไหน
ฮะ กระเป๋า
ที่ขอพร
ขอพรรับทรัพย์เหรอคะ
เออ
มันจะมีแบบ
ตรงไหน
ตรงมัน
ไม่รู้
นี่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วออกขวา
โอ้โห สวยงามค่ะ
อันนี้คือนี่แหละค่ะตรงนี้แหละค่ะ นี่แหละที่เราดูในบนรถอะที่เขาเปิดวิดีโอให้ดูพี่อยู่คันหนูหรือเปล่า
อุ้ย ขออนุญาตถ่ายนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาให้โกยนี่นะคะโกยโกยกันโกยแล้วนะคะ ไก่โกยแล้วค่ะ ไก่โกยแล้วนะคะ สวยงามค่ะ นี่ก็มานี่นะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะเห็นไหมว่าพี่ๆสวยงามมากเลยค่ะ วิดีโอนี้จะยาวหน่อยนะคะ อันนี้พระศรีวลีนะคะ
มีอีกนะ
ค่ะสวยๆค่ะ สาธุสาธุนะคะ เอาความเป็นความโชคลาภมาฝากนะคะ วันนี้วันวันพระใหญ่ บุญใหญ่ด้วยนะคะเฮงเฮงปังปังๆค่ะ อ่า นี่เสียงทาย โอ้ยยินโยนเหรียญก่อน อันนี้พระพี่คเนศนะคะ โอ้ยพี่ๆโยนเหรียญไม่เข้าเลยค่ะ โอ้ไม่เป็นไรมือมือไม่แม่นค่ะ รอบนี้มือไม่แม่น
เราได้แค่ของ
สวยงามค่ะ สวยงาม
เตียงนอนเลย
อ่า
พัดลมมาทางนี้
ไม่นี่เขามีพัดลมของเขาอยู่ทางนี้
ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ กดใจให้คอมเมนต์ที่น่ารักขอบคุณพี่ๆ creator ด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณมากๆในการรับชมคลิปแต่ละคลิปนะคะ ก็จะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ช่องโดโด้ไลท์ทองชื่อเล่นชื่อไก่นะคะ นี่ค่ะถ่ายให้ดูก่อนค่ะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ
<laughs> เดี๋ยวหนูเข้าไปดูก่อนเข้าไปดูก่อน ค่ะนี่ค่ะโอ้ย ค่ะเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะนี่ของเก็บนะคะ ของ ท่านเจ้าอาวาส ค่ะคนคนก่อนนะองค์ก่อนนะคะ
อันนี้ให้เข้าไปทำ
ครับ อืม อันนี้คืออาจารย์เข้าเนี่ยเนี่ย หลวงปู่เป็นคนอุดรเนี่ยคืออาจารย์ของเนี่ย
ค่ะคลิปนี้ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ กดใจให้คอมเมนต์ที่น่ารัก ขอบคุณมากๆค่ะคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ